เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมบางคนเนี่ย โอ้โห เจอปัญหาซับซ้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ คำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากรอบความคิดแบบวิศวกรครับ ซึ่งนะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแวดวงวิศวกรเท่านั้น แต่มันคือพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จเลยก็ว่าได้ ที่ใครๆก็เอาไปปรับใช้ได้ ไม่ว่าจะทำงานอะไร อยู่ในวงการไหนก็ตาม ลองนึกภาพตามนะครับ แพทย์ ผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้จัดการสเตเดียม 3 อาชีพนี้ดูเผินๆแล้ว ก็ไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย พวกเขามีจุดร่วมที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งซ่อนอยู่ และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ครับ และคำตอบก็คือ ใช่แล้วครับ พวกเขาทั้งหมดล้วนได้ประโยชน์จากการคิดแบบวิศวกร ซึ่งมันก็คือแนวทางที่ช่วยให้พวกเขารับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็มีประสิทธิภาพสุดๆ นั่นเอง แล้วไอ้เจ้าการคิดแบบวิศวกรเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ มันคือวิธีคิดที่เป็นระบบระเบียบมากๆ โดยจะเน้นไปที่ 3 อย่างหลักๆ เลยก็คือ 1. การแก้ปัญหา 2. การเพิ่มประสิทธิภาพ และ 3. การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ หรือที่เรียกกันว่านวัตกรรมนั่นแหละครับ โอเค มาดูกันที่คุณสมบัติหลักๆ ของกรอบความคิดนี้กันบ้าง มี 5 ข้อสำคัญสำคัญเลยครับ ข้อแรกเลยนะ คือการแก้ปัญหาแบบซอยย่อยครับ คือเจอปัญหาใหญ่ ๆ ใช่ไหม อย่าเพิ่งท้อ เราแบ่งมันออกเป็นชิ้นเล็ก ๆ ก่อน จะได้จัดการง่ายขึ้น ข้อ 2 ใช้ข้อมูลนำทางครับ ไม่ใช่อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัว ต่อมาข้อ 3 ต้องกล้าสร้างสรรค์ครับ กล้าที่จะลองอะไรใหม่ ๆ ข้อ 4 อันนี้สำคัญมาก คือล้มแล้วต้องลุกให้ไว เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็ปรับปรุง และสุดท้ายข้อ 5 คือการมองหาทางที่ดีกว่าเสมอ ไม่หยุดนิ่งครับ พยายามทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้นตลอดเวลา และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย กรอบความคิดนี้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในโรงงานหรือไซต์ก่อสร้างเท่านั้นนะ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือสากลเลยครับ ที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกวงการจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ การแพทย์ การศึกษา หรือแม้กระทั่งงานศิลปะก็ยังได้เลย เอาละครับ จากกรอบความคิดที่เป็นเหมือนปรัชญา ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเครื่องมือที่มันจับต้องได้มากขึ้น ซึ่งเป็นรากฐานของแนวคิดนี้เลย นั่นก็คือศาสตร์ของวิศวกรรมระบบครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ ลองนึกถึงร่างกายของคนเราดูสิครับ มันคือตัวอย่างที่perfect มาก ๆ ของสิ่งที่เรียกว่า ระบบซ้อนระบบ หรือ System of Systems คือเรามีทั้งระบบย่อยอาหาร ระบบไหลเวียนเลือด ระบบประสาท แต่ละระบบก็ทำงานของตัวเองไปใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องประสานงานกันอย่างลงตัวสุด ๆ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติ นี่แหละครับคือหัวใจของวิศวกรรมระบบเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้นิยามแบบเป็นทางการหน่อย วิศวกรรมระบบก็คือศาสตร์ที่ว่าด้วยการออกแบบ แล้วก็เชื่อมโยงระบบที่มันซับซ้อนๆเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคน ข้อมูลหรือทรัพยากรต่างๆ เพื่อให้ทั้งหมดเนี่ยทำงานสอดประสานกัน แล้วก็บรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ได้นั่นเองครับ หรืออย่างในภาพนี้เลยครับ ระบบนำทางหรือ SatNav ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก มันไม่ใช่แค่กล่องเล็กๆ ในรถนะ แต่เบื้องหลังมันคือระบบซ้อนระบบขนาดยักษ์เลยครับ ที่เชื่อมโยงทั้งดาวเทียม เครือข่ายมือถือ ข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์แล้วก็แผนที่เข้าด้วยกัน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อนำทางให้เราคนเดียวนี่แหละครับ เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปกันต่อ มีคำสองคำที่สำคัญมาก ๆ ที่อยากให้เข้าใจตรงกันก่อน คือคำว่า complicated กับ complex สองคำนี้ดูเผินๆ เหมือนจะคล้ายกันนะ แต่จริง ๆ แล้วต่างกันเยอะเลย อย่าง complicated เนี่ย ลองนึกภาพเครื่องยนต์รถยนต์ดูครับ มันมีชิ้นส่วนเยอะแยะไปหมด แต่การทำงานของมันน่ะ คาดเดาได้เป๊ะๆตามที่ออกแบบไว้ แต่พอเป็น complex โอ้โห อันนี้คนละเรื่องเลยครับ ให้นึกถึงเครือข่ายสาธารณสุข ทุกส่วนมันเชื่อมโยงกันหมด แล้วก็ส่งผลกระทบต่อกันตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงได้ตลอด คาดเดาผลลัพธ์ได้ยากมาก นี่แหละครับคือความต่าง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ เมื่อระบบที่มีความ complex หรือซับซ้อนเชิงซ้อนแบบสุดๆ อย่างระบบสาธารณสุขเนี่ย มันขาดการเชื่อมโยง แล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพ เรามาดูเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกันครับ เรื่องราวนี้เป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมากๆเลยครับ เป็นเรื่องของคุณยายคนหนึ่งชื่อเอสเธอร์ ซึ่งการเดินทางของท่านเนี่ยได้เผยให้เห็นภาพความล้มเหลวของระบบอย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็น่าสะเทือนใจมากๆครับ นี่คือคำพูดที่ โอ้โห สรุปปัญหาได้เจ็บปวดที่สุดเลยครับ ลองจินตนาการตามดูนะครับ การที่เราต้องเล่าเรื่องความเจ็บป่วยของตัวเองซ้ำไปซ้ำมาถึง 36 ครั้ง ให้กับคน 36 คนฟัง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่กำลังหายใจลำบาก นี่คือภาพสะท้อนของความล้มเหลวในการดูแลที่ไม่ประสานงานกันเลยแม้แต่น้อย ตัวเลข 36 เนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดานะครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของระบบที่แตกสลาย ที่แต่ละหน่วยงานทำงานแยกส่วนกัน ไม่มีการสื่อสาร แล้วก็ผลักภาระทั้งหมดไปให้กับผู้ป่วยที่กำลังอ่อนแอที่สุด แต่เรื่องราวที่น่าเศร้านี้นี่แหละครับ ที่ได้จุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เราจะมาดูกันว่า แนวคิดแบบวิศวกรรมระบบเข้ามาพลิกสถานการณ์นี้ได้ยังไง จากเรื่องราวของคุณยายเอสเธอร์นี่เองครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโครงการเอสเธอร์ขึ้นในสวีเดน หลักการของโครงการนี้เนี่ยง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก นั่นคือการพลิกมุมมองใหม่ทั้งหมดเลย คือแทนที่จะให้ผู้ป่วยวิ่งเข้าหาระบบ พวกเขาออกแบบระบบให้หมุนรอบตัวผู้ป่วยแทน ยึดความต้องการของผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าทึ่งมากๆ ครับ อัตราการเข้าโรงพยาบาลลดลงเกือบ 30%การกลับมารักษาซ้ำก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เวลาที่ใช้ในการพักฟื้นก็สั้นลงไปเยอะมาก และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ผู้ป่วยรู้สึกดีขึ้น ปลอดภัยขึ้น นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยครับว่าแนวทางนี้มันได้ผลจริง ๆ ลองดูกราฟแท่งนี้สิครับ ตัวเลขมันน่าทึ่งมาก ระยะเวลาพักฟื้นเพื่อทำกายภาพบำบัด ลดลงจากเกือบ 20 วัน เหลือแค่ 9 วันกว่าๆเท่านั้นเอง คือลดลงมากกว่าครึ่ง นี่แหละครับ คือพลังของการคิดเชิงระบบที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปแนวคิดทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นเหมือนชุดเครื่องมือที่ทุกคนสามารถหยิบไปปรับใช้ได้จริง ไม่ว่าจะในชีวิตการทำงาน หรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัวก็ตาม และนี่คือชุดเครื่องมือ 5 ขั้นตอนที่สามารถเอาไปใช้ได้ทันทีครับ ข้อแรก แบ่งปัญหาใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนต่อจิ๊กซอว์ข้อ 2 ใช้ข้อมูลเป็นเหมือนเข็มทิศครับ ตัดสินใจจากข้อเท็จจริง ไม่ใช่แค่สัญชาตญาณ ข้อ 3 กล้าที่จะทดลอง ล้มเหลวไม่เป็นไร ถือว่าเป็นบทเรียน ข้อ 4 ปรับปรุงอยู่เสมอ ค่อยๆ พัฒนาให้ดีขึ้นทีละนิด และสุดท้ายใฝ่รู้อยู่เสมอครับ ไม่หยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ก่อนจะจากกันไป ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้แล้วกันนะครับ ลองมองไปรอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นระบบการทำงานที่ออฟฟิศ การจัดการจราจรในซอยบ้าน หรือแม้แต่วิธีการวางแผนการเงินในครอบครัว มีระบบอะไรบ้างที่ดูเหมือนจะติดขัด และกำลังรอคอยให้ใครสักคนนำกรอบความคิดแบบวิศวกรเข้าไปแก้ไขอยู่